คอลัมน์คนปลายซอย ยี่สิบเอ็ด ตุลาประชาไทยโพสต์ วันนี้ผมบอสเปลวมาแจกการ์ดครับ จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ปีที่ ยี่สิบแปด ขึ้นปีที่ ยี่สิบเก้า ไทยโพสต์ตำรับเจ้าคุณปู่ของแท้ ขอเชิญทุกท่าน ทั้งที่ชอบทั้งที่ชัง เชิญมามองหน้าจ้องตากันให้ชัดๆ ในวันครบรอบ ยี่สิบแปด ขวบ ที่สำนักงานไทยโพสต์ให้ชื่นใจกันหน่อย เชิญให้มาแต่เช้าได้เลย ไม่ต้องกินข้าวก่อนมาให้หนักท้อง กระเช้าดอกไม้ ถ้าจะเอามาขอเปลี่ยนเป็นของกินได้ จะได้นำไปแจกจ่ายต่อ มาหากาแฟอาหารเช้า ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง เพราะไม่ได้จัดหา เพียงแต่ใช้หลักสถิติที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปีว่า พอถึงเวลามากทันมากเจ้าจำไม่หมดว่าใครต่อใคร ขนข้าวปลาขนุกขนม น้ำท่า มาเรียงแผงเหมือนตลาดท้ายวังครั้งอดีตให้เลือกชิม จนคนกินท้อไปเอง อิ่มแล้วเดินเขย่าท้องไปจองทุเรียนจากต้นที่ผมปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วก่อนก็ได้ อีกสัก สี่ถึงห้า ปี คนขายกิ่งตอนบอกว่าถ้าไม่ตายก็น่าจะได้กินลูก ผมคนปลูกไม่ตาย หรือต้นทุเรียนที่ตอนกิ่งไม่ตายก็ไม่แน่ใจนะ คนขายพูดกำกวม น่าซักกร่วมจริงๆ แต่รับประกันครับ ลองปลูกประชิดติดชายคลองเมืองนนท์ซะขนาดเนี้ย ถ้าใครว่าต้นของผมไม่ใช่ทุเรียนนนท์แท้ รับรองมีเคือง แค่มีคลองบางเขนผ่ากลางฝั่งขโน้นนนท์ฝั่งคนี้พระนครเท่านั้นเอง พอสักห้าโมงเช้ากว่าๆผมก็ว่าสัพพาหารเพื่อบริการมื้อเที่ยง น่าจะลำเลียงมาให้ท่านเลือกชิมตามชอบแล้วล่ะ ที่ผมบอสเปลวเชิญทุกท่านมาก็ด้วยเจตนานี้ เชิญมาดูว่าไทยโพสต์หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี หล่อเหลาขึ้น หรือเหลาเย่เท่านั้นแหละ ไม่มีการเชิญชวนร่วมลงทุน ไม่มีการหว่านล้อมให้เอาสินค้าไปขาย ไม่มีการเชิญหวังชะเง้อกระเช้าเลี้ยงชีวิต เพียงเชิญทุกท่านมากินอาหารให้สนุกสนาน บันเทิงท้องมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อบ่าย เรื่อยไปถึงเย็น ค่ำด้วยกันตามสบาย ไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น มาก็ตัวใครตัวมัน ทุกท่านล้วนเป็นหุ้นส่วนชีวิตไทยโพสต์ด้วยกันทุกคน ดังนั้นเมื่อทุกท่านมาถึงก็ตามถนัดตามสบาย เจอหน้าก็ทักทายกัน ไม่อยากเจอก็หาอะไรทาน นั่งคุยนั่งเล่นไปชิวๆ เพราะงานนี้เป็นงานของทุกท่าน อยากกลับตอนไหนก็ตามสบายอีกเหมือนกัน ถ้าไม่มีท่านทั้งหลายก็ไม่มีไทยโพสต์วันนี้ ขอทุกท่านจงระลึกถึงความจริงตรงนี้ อ๋อ เกือบลืมบอก มาไทยโพสต์ถ้าไม่ได้สบู่มาดามเฮงติดมือกลับไปเหมือนไม่ได้มา ฉะนั้นปีนี้ก็เช่นกัน ท่านมาก่อนกลับถามหามาดามเฮงคู่บุญคู่บารมีซึ่งกันและกันติดมือกลับไปบ้านด้วย แต่ปีนี้ทั้งปียังไม่ได้เจอหน้ากล่าววาจาขอบคุณคุณวรรณชัยเสียขาวเจ้าของผลิตภัณฑ์มาดามเฮงเขาเลย นี่ผมก็คุยฉุยล่วงหน้าไปงั้น ยังไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้คุณวรรณชัยจะให้พนักงานมาตั้งบูธแจกเป็นตัวอย่างหรือเปล่า ผมมันคนเคยได้ก็เลยเคยตัวเป็นนิสัย แต่ถ้าเจอคุณวรรณชัยจะได้บอกว่าเซรั่มมาดามเฮง Drop Aging Lotion โลชั่นใสสูตรต้นตำรับมาดามเฮงเจ๋งจริง ผิวหน้าผมกล้วยตากร้อยแดดก็ประมาณนั้น แถมแพ้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันงา คือประเภท oil ต่างๆทาแล้วเป็นต้องขึ้นเม็ดผื่นคัน แต่โลชั่นใสมาดามเฮงถูกกันดี ใช้ไปใช้มาก่อนๆคนเรียกคุณลุงบ้างคุณปู่บ้างตามประมาณการผิวหน้าเพราะเหี่ยวย่นตามวัยแล้วยังแห้งเป็นขุย หลังจากอาบน้ำแล้วใช้เซรั่มมาดามเฮงผิวที่แห้งเป็นขุยค่อยดูเหมือนเนื้อไม้ที่ได้น้ำมันชโลม ที่สำคัญคือก่อนๆเคยซื้อเซรั่มของฝรั่งขวดละหลายพันมาใช้มันก็งั้นๆน่ะ ลองใช้เซรั่มมาดามเฮงที่เขาแถมเป็นตัวอย่างไปกับสบู่มาดามเฮงบางรุ่นดู จะด้วยผิวไทยถูกกับของไทยหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ สำหรับผมนะ จากหน้าแล้งน้ำค่อยๆเป็นหน้ามีน้ำขึ้น นี่คนเขาทักไม่ใช่เพราะผมหลงน้ำหน้าตัวเอง ก็โดยเซรั่มมาดามเฮงขวดละระดับร้อยกว่าบาทเท่านั้น ไม่ใช่มาเป็นพรีเซนเตอร์เซรั่มมาดามเฮงโฆษณาชวนเชื่อนะ หากแต่ผมบอสเปลวใช้เองและกำลังไปขอเสี่ยขาวมาใช้ต่อเรื่อยๆเพราะของเขาดีจริงสำหรับผม แต่สำหรับคนอื่นอยู่ที่ผิวใครผิวมันต้องลองใช้กันดูเอง บอกได้อย่างเดียวเราไม่จำเป็นต้องใช้ของนอกขวดละค่อนหมื่นหรือกว่าหมื่นโดยที่ของไทยเราเองขวดละไม่ถึงร้อยแต่ได้ผลจริง จากที่ผมทดลองมาแล้ว ผิวคนไม่เหมือนกันยิ่งเมื่ออายุมากขึ้นผิวจะแพ้ง่ายขึ้น ก่อนอายุห้าสิบอย่ามองที่ว่าแรงๆผมทาแบบชโลมเลยนะ ทั้งจมูกทั้งนวดขมับนวดคิ้วให้มันหายใจโล่งหายมึนหัวก็ไม่เห็นเป็นไรไม่แพ้ใดๆทั้งสิ้น พอแก่ตัวยาหม่องน้ำมันเหลืองครีมทาแก้ปวดเมื่อยประเภทร้อนๆกระทั่งพลาสเตอร์ปิดแผล ผิวคนแก่แพ้หมด ทาพวกนี้ทีไรได้เรื่องทีนั้น ผื่นคันเป็นเดือนๆถึงจะหาย ประเภท baby oil เคยอาบน้ำแล้วใช้ลูบตัวก็ใช้ไม่ได้ ใช้แล้วผื่นคันทันที แต่มาดามเฮง Drop Aging Lotion โลชั่นใสสูตรต้นตำรับมาดามเฮง กลับถูกกับผิวคนสูงอายุอย่างผม กลายเป็นของต้องใช้ประจำวันไปเลย อ้าว ไหนๆคุยเรื่องครบรอบวันเกิดไทยโพสต์แล้ว ก็คุยซะให้สมราคาคุยไปเลย เดี๋ยวนี้ไทยโพสต์เขาพัฒนาแล้วนะ นอกจากหนังสือพิมพ์อ่านก็ได้ ใช้รองเข่งก็ดี ไม่ฟรี ฉบับละสิบห้าบาท แต่ถึงมีสตางค์เป็นถังเป็นกระสอบ ก็ใช่ว่าจะหาซื้อได้ จะอ่านไทยโพสต์ต้องใช้เส้นครับ ต้องบอกรับกับเอเย่นตามแผงขายหนังสือพิมพ์ทั่วไป ไม่งั้นเขาไม่สั่งไปขาย เพราะไทยโพสต์ไม่ใช่หนังสือพิมพ์คอตลาด ผมก็เลยยิง พิมพ์ส่งเฉพาะรายที่สั่งไปขายลูกค้าตามสั่งเท่านั้น ไม่ว่าในกรุงเทพและตามต่างจังหวัดทั่วประเทศ ปริมาณไม่ใช่ตัวบอกคุณภาพ แต่คุณภาพเป็นตัวค้ำยันสังคมปริมาณ เหมือนเหล้าดื่มทั้งขวดไม่เมา ดื่มแก้วเดียวกลับเมาหัวทิ่ม นั่นไม่ใช่เพราะปริมาณ เมาไม่เมามันอยู่ที่จำนวนดีกรีในแอลกอฮอล์ที่ดื่มต่างหาก หรืออย่างสังคมประชาธิปไตย รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง โดยเฉลี่ยจะสะท้อนปริมาณมากกว่าคุณภาพ ไม่จำเป็นต้องให้ผมยกตัวอย่างนะ ว่าเช่นรัฐบาลไหน หนังสือพิมพ์ทั่วโลกในท้ายศตวรรษที่ ยี่สิบ เหมือนกันหมด กลายเป็นสื่อบ่งบอกวรรณะและทัศนคติทางสังคม ทั้งคนทำและคนอ่านไปแล้ว ในเมื่อคนอ่านเลือกซื้อยี่ห้อที่เสนอข่าวตรงจริต คนผลิตอยากขายได้เยอะๆ ก็ต้องทำคอนเทนต์สนองตอบ ในเมื่อคนอ่านซื้ออ่านตามจริต ผมคนผลิตก็เลยเอามั่ง ผลิตตามจริตผมเอง ซึ่งเป็นคนทำ ข่าวสัตว์ในป่าไม่ลง ลงแต่ข่าวสิงสาราสัตว์ตามสภา ดาราวันนี้ ใครได้ใคร ใครเลิกใครก็ไม่เอามาพาดหัวหน้าหนึ่ง ยิ่งไกลวันหวยออก สำนักไหนต้นไม้ป่าไหน เท่าธูปในกระถางเจ้าพ่อเจ้าแม่ไหน และน้ำมนต์หยดเป็นเลขอะไร ก็ไม่สรรนำมาสนอง ไทยโพสต์เลยชักแงกแงก คนคอเดียวกันบ่นอู้ ว่าหาซื้อทองง่ายกว่าหาซื้อไทยโพสต์ตามแผงอีก ก็แง่ละ ทองทางสมองคิด จะหาได้ง่ายกว่าทองแรงงานถลุงได้อย่างไร จริงไหม เพราะอย่างนั้น วานซืนมีผู้อ่านที่นครพนมโทรมาให้ผมเก็บไทยโพสต์บางฉบับไว้ให้เขาบินมากรุงเทพแล้วจะมารับที่ไทยโพสต์ ถามว่าทำไมไม่ไปซื้อที่ร้านหนังสือพิมพ์ล่ะ เขาบอกที่นครพนมไม่มีหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ขาย ถามคนขายเขาบอกว่าไทยโพสต์เจ๊งไปนานแล้ว เขาก็ยืนยันกับคนขายว่าไม่เจ๊ง ยังอ่านในเว็บอยู่เลย ผมก็เลยอธิบายให้เขาฟัง ท่านผู้นั้นจึงเข้าใจธุรกิจสื่อที่ถูกสังคมปริมาณควบคุมและเป็นผู้กำหนดคุณภาพสื่อปัจจุบันไปแล้ว ฉะนั้นจึงขอบอกตรงนี้อีกนิดว่าไทยโพสต์ยังอยู่ดีมีแฮงกำลังตะกายขึ้นปีที่ ยี่สิบเก้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ละ นอกจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เป็นรากแก้วแล้ว วันนี้ยังแตกกิ่งก้านและรากฝอย เป็นโทรทัศน์ออนไลน์ เว็บไซต์ไทยโพสต์ Youtube และ X ดูฟรีอ่านฟรีกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกเหนือจากตัวหนังสือพิมพ์ สรุป วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา ท่านไม่รู้จะไปไหน ก็นั่งรถ หรือขับรถ หรือจะเดินมาก็ได้ ตั้งแต่เช้าเลย มาตามถนนประชาชื่น เลาะเลียบคลองประปามาเรื่อยๆ จนถึงซอย สี่สิบหก ประชาชื่น ถ้ามาจากสี่แยกพงเพชร ข้ามสะพานมานิดจะเจอไฟแดง เลยมาอีกนิดจะมีไฟเหลืองกระพริบ เพราะทางซ้ายมือเป็นโรงเรียนเพชรรัตน์ ซอย สี่สิบหก ประชาชื่นจะอยู่ด้านขวามือ ท่านก็เลี้ยวเข้ามาในซอยสัก สามถึงสี่ คืบก็เจอเลย ไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ เพราะสุดซอยก็จ๊ะเอ๋ไทยโพสต์พอดิบพอดี แต่ถ้าท่านจะมาจากทางเตาปูนก็ขับตรงยาวไปลูกเดียว ไม่ต้องวอกแวก จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ข้ามสี่แยกประชานุกูล ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆ อีกสักพัก จนถึงไฟแดงหมู่บ้านประชานิเวศหนึ่ง ขวามือเป็นทางไปวัดเสมียนนารีและตลาดบองมาเช่ ยังไม่ต้องเลี้ยว เลี้ยวผิดชีวิตจะเปลี่ยนทันที อดทนไว้ ตรงไปอีกใกล้ถึงแล้ว ซอย สี่สิบหก ประชาชื่นอยู่ทางซ้ายมือ เห็นไฟเหลืองกระพริบกระพริบ เพราะขวามือเป็นโรงเรียนเพชรรัตน์นั่นแหละ ถึงแล้ว เลี้ยวเข้าซอยมาเลย ผมยืนเด๋อดา แต่เด่นสง่า ชรางอม คอยอยู่ แล้วพบกันนะ เปลวสีเงิน สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด